วันนี้มาทำอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้มาฉีดยาครับผมฉีดยาฉีดยา
มาฉีดยากินเบียร์ด้วยเหรอฉีดยา
อ๋อ ช่วงว่าง
เชื่อว่าฉีดยาอะไรครับ
ช่วงว่างยาประกาศครับยาประกาศ
นี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับเนี่ย
อ๋อกาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรี
แต่ว่าอีสาน
บริสานมาอยู่เกาหลีกี่ปีแล้ว
ฮะ
ประมาณกี่ปี
ประมาณ 4 ปีกว่า
อืม
4 ปีกว่า4 ปีกว่า ฉีดยาฉีดยา
รับคนเพิ่มไหม
มาเลยคู่หนึ่งคู่หนึ่งสายรู้สายลุยมาเลยสายรู้สายรู้สายลุย
สายลุยใช่ไหมเอาแบบว่าคนทำงานอาราไบนะคู่หนึ่งคู่ผัวเมีย
นั่นแหละคู่ผัวเมียมาเลย
จะเอาคนอายุประมาณเท่าไหร่
มาเลยขอให้แข็งแรงอ่ะ
ขอให้แข็งแรงสัก 30 กว่าใช่ไหมเด็กเกินก็ไม่ดี
ขอให้แข็งแรงอายุไม่เกี่ยง เด็กเกินก็ไม่ดี30 กว่าสิ
แล้วเหมาฉีดยาประกาศเนี่ยได้เงินยังไงรับเงินยังไง
อ๋อนี่ก็ คนฉีดได้ถังละ40,000
ถังละ40,000
ต่อคน
แล้วคนเดินสายอะไรอย่างเงี้ย
คนเดินสายก็ถังละ30,000ต่อคน
ถังละ30,000
พี่ให้เบี้ยเลี้ยงอีกวันละ20,000
เบี้ยเลี้ยงมาละ20,000ต่ำๆเลยได้เท่าไหร่
ขี้หมูขี้หมาก็คนฉีดก็250,000 5 ถังเนี่ยดึงเวลาเอาดูพี่ด่าเลิกเร็ว
ดึงเวลา ก็ได้ประมาณ200,000
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำเนาะ
ขั้นต่ำถ้าฉีดยานะถ้าฉีดยา
ก็ถือว่าดี อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะถ้าใครต้องการงานอาราไบนะครับช่วงนี้ก็มีงานฉีดยา
ครับ
สายลุย
มาแล้วครับสายลุยลุยเป็นมัดประกาศอีก
นี่ต้องการ คู่ผัวเมียหนึ่งคู่นะครับ ผู้หญิงก็มีงานนะผู้หญิงทำงานอะไรช่วงนี้
มีวันนี้ปลูกหอมครับวันนี้ปลูกหอม
อืม
ผู้หญิงปลูกหอมแล้วก็อีก พักหนึ่งมัดประกาศ
คนกาญจนบุรีชื่ออะไรครับ
ชื่อก๊อฟชื่อก๊อฟ
ชื่อก๊อฟใครเกิดว่าใครตกงานก็สอบถามมาได้นะครับ
ติดต่อเลยครับดังมิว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 มิโอ
ติดต่อมาได้ <laughs> ติดต่อมาที่เพจได้เลย แล้วเงินเขาให้เป็นยังไงครับเนี่ย
ผม7 วันครับถ้าเกินนั้นเราต้องถามเงินรับประกัน
แต่เงินรับประกันแน่นอนอยู่ที่นี่มานานหรือยัง
100% อยู่เฉพาะตรงนี้3 ปีกว่า
3 ปีกว่าเนอะ
4 ปีนู่นแหละ4 ปี4 ปี4 ปีไปอยู่ตรงนู้นเดือนนึงใช่ใช่
ประมาณ 4ปี เท่าแก่ใจดีอยู่นะครับ
โอ้ดีครับด่าไม่เป็น
ด่าไม่เป็น
แต่เท่าแก่ด่าไม่เป็นเราดูแลกันเองมาเลย มีแต่ลูกน้องด่าเท่าแก่
<laughs> แล้วตอนนี้มีคนเยอะไหม
ตอนนี้อยู่กัน11 คน
11 คนก็ไม่
มาวันคนหนึ่ง
วุ่นวายเนาะเยอะเกินก็ไม่วุ่นวายก็
ไม่วุ่นวายวุ่นวาย ปวดหัว
10 กว่าคนกำลังดีนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่งานมีตลอดทั้งปีใช่ไหมครับเนี่ย
มีตลอดครับหน้าหนาวหิมะตกมากๆก็ต้องทำใจมันก็ต้องนอนอ่ะทำอะไรไม่ได้มันใช่ป่ะหน่อยเดียวช่วงหิมะตกเยอะๆแค่นั้นเอง
ช่วงหิมะตกนิดนึงแต่ก็มีงานให้ทำ
มี กระป๋อมกระแป๋มไปเรื่อยพอหมดนั่นยาวเลยยันเนี่ยแหละ
ยังไงใค รตกงานยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมก็ทำงานกับก๊อฟสายงาน
สายงาน
<laughs> ก๊อฟสายลุย
สายลุย
กินเบียร์ทั้งวัน
เมาเลยเราขาวเมื่อเช้า2 ขวด
โอเคนะครับเพื่อนๆยังไงใครตกงานก็ติดต่อมาได้นะครับผม
ลักษณะการทำงานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีคนคอยฉีด 1 คนนะฮะ แล้วก็คนที่ 2 ก็ดึงสายตามคนฉีดนะครับ ส่วนคนที่ 3 ก็เป็นคนคอยดูทิศดูทางนะเพื่อน ว่าเขาจะเลี้ยวไปทางไหนนะฮะ คอยจับกงล้อนะครับ มันจะมีลูกล้อนะ เวลาเลี้ยวหักซ้ายหักขวาอะไรประมาณนี้นะฮะ คนที่ 4 ก็คอยดูคุมเครื่องนะครับผม คอยปิดคอยเปิดอะไรประมาณนี้นะฮะ ลักษณะงานก็ไม่ยากนะครับ ยังไงใครสนใจติดต่อสอบถามได้ครับ